เพื่อนไม่น่าคบ มองเราในแง่ร้ายเสมอ
ไหนเธอบอกว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นทริปหน้ายังไงล่ะทำไมเปลี่ยนใจ พ่อกับแม่ฉันติดงานกระทันหันน่ะก็เลยเลื่อนทริปนี้ไปก่อน พ่อกับแม่ติดงานหรือเธอตั้งใจโกหกฉันกันแน่ จริงๆแล้วบ้านเธอไม่มีเงินใช่ไหม เธอเลยกุเรื่องขึ้นมาว่าจะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ อีกอย่างวันก่อนฉันยังเห็นเธอกินมาม่าอยู่เลย กินมาม่าต้องเท่ากับไม่มีเงินเหรอ ฉันเห็นคนมีเงินบางคนทำตัวติดดินกินข้าวข้างทางเยอะแยะไป แต่ไม่ใช่เธอแน่นอน โทรศัพท์ที่เธอใช้อยู่ก็ไม่รู้ของจริงหรือของปลอม ของจริงสิ ฉันซื้อมาจากช็อปนะ และที่เธอสอบได้คะแนนดีๆเนี่ย เธอแอบโกงข้อสอบใช่ไหมทำไมช่วงเนี้ยเธอคอยจับผิดฉันบ่อยจัง ทั้งๆที่มันก็ไม่มีเรื่องอะไร ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราอย่ามาเป็นเพื่อนกันเลยดีกว่า
เพื่อนไม่น่าคบ ชอบพูดทำลายความมั่นใจ
หืมวันนี้เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย ทำไมหรอ ก็มันดูบ้านนอกยังไงก็ไม่รู้ จริงเหรอ ก็ใช่นะสิ แล้วดูผมของเธอสิ ยุ่งเหยิงอย่างกะอะไร ถ้านกแอบมาทำรังบนหัวเธอเนี่ยฉันจะไม่แปลกใจเลย หน้าก็จืดปากก็ซีดอย่างกับผีดิบ แถมยังผอมอย่างกับไม้เสียบผี โอ๊ยเธอเดี๋ยวไม่มีอะไรดีเลย
เพื่อนไม่น่าคบขี้อิจฉา
นี่เธอมีตุ๊กตาคาปูชิโน่เอสตาซิโน่ด้วยเหรอ ใช่แล้วแม่ของฉันซื้อให้อ่ะ หืม มาเล่นด้วยกันไหม ไม่ อ้าวไปไหนอ่ะ ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม ทำไมเพื่อนของฉันมีตุ๊กตาคาปูชิโน่เอสตาซิโน่แต่ฉันไม่มีอ่ะ ทำไมมิวกี้ต้องมีทุกอย่างเลย
เพื่อนไม่น่าคบ ถ้าเธอมีอะไรฉันต้องมีด้วย
นี่แม่ฉันซื้อหมามาให้เลี้ยงด้วยแหละ เขากลัวฉันเหงาก็เลยหาเพื่อนมาให้ จริงเหรอ แม่ฉันก็จะซื้อให้เหมือนกัน เสาร์อาทิตย์เนี้ยพ่อกับแม่ของฉันก็จะพาไปเที่ยวทะเลด้วยนะ จริงเหรอ แม่เธอกับแม่ของฉันเนี่ยใจตรงกันเลยเนาะ แม่ของฉันก็จะพาไปเที่ยววันหยุดนี้เหมือนกัน
ฉันไม่มีวันยอมให้แกได้ดีไปกว่าฉันหรอก เพื่อนไม่น่าคบ ชอบชักจูงไปในทางที่ผิด
นี่เราจะไปเรียนพิเศษกันจริงดิ จริงสิ บอกแม่ว่ามาเรียนพิเศษก็ต้องไปเรียนพิเศษสิ แต่ฉันขี้เกียจอ่ะ เราแอบหนีเที่ยวกันสักวันดีไหมฉันว่าไม่ดีนะ ค่าเรียนพิเศษก็แพง แม่อุตส่าห์หาเงินส่งให้เราเรียน ฉันไม่อยากทำตัวเหลวไหลทำให้แม่เสียใจอ่ะ หืม แม่ไม่รู้หรอกนะว่าพวกเราโดดเรียน ไปเถอะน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 ะเชื่อฉัน
เพื่อนไม่น่าคบ ชอบแกล้ง
มิวกี้ฉันซื้อเป๊ปซี่มาให้เธออ่ะ ขอบคุณเธอมากเลยนะ เธอใจดีจังเลย รีบๆกินสิ ทำไมเป๊ปซี่มันเค็มปี๋แบบนี้อ่ะ <laughs> ฉันใส่น้ำปลาลงไปในขวดเป๊ปซี่ยังไงล่ะยายโง่เอ้ยทำไมเธอต้องแกล้งฉันด้วย ก็เธอเป็นคนโง่นี่นะ แถมยังไม่สู้คน แกล้งเธอทีไรเนี่ยมันสนุกทุกทีเลย
เพื่อนไม่น่าคบ มองเพื่อนเป็นทาส
นี่เธอไปซื้อน้ำให้ฉันกินหน่อยสิ ได้ ฉันหิวข้าวจังเลยอ่ะ ไปซื้อข้าวมาให้กินหน่อย เธออยากกินอะไรล่ะ เอากะเพราหมูกรอบไม่ใส่พริกละกัน ได้ อุ๊ย ฉันทำน้ำหก มิวกี้ไปเอาผ้ามาเช็ดน้ำให้ฉันหน่อย ฉันไม่ชอบเห็นพื้นสกปรกทำไมเธอถึงขี้ใช้ฉันแบบนี้อ่ะ ตกลงฉันเป็นเพื่อนหรือเป็นทาสเธอกันแน่ แหมฉันนิดๆหน่อยๆทำเป็นบ่นจังเลยนะ
เพื่อนไม่น่าคบ ทิ้งเพื่อนมาเจอปัญหา
เธอนึกยังไงเนี่ยถึงพาฉันมาเดินป่าแบบเนี้ย ก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างอะไรบ้าง วันๆอยู่แต่ในเมืองเธอไม่เบื่อบ้างหรือไง แต่ในป่าเนี้ยมันน่ากลัวอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะมีงูเงี้ยวโผล่มาจากไหนหรือเปล่า โอ๊ย ฉันเป็นตะคริวอ่ะ เดินไม่ไหว โอ๊ย เป็นไรมากเปล่า งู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  เพ่นดีกว่า เฮ้ย อย่าทิ้งฉันสิกลับมาก่อน
เพื่อนไม่น่าคบ ชอบยืมเงิน
นี่เธอพอจะมีเงินให้ฉันยืมไหมอะไม่มี จริงเหรอ แต่ฉันไม่เชื่อ ไม่มีจริง ๆ อีกอย่างเธอยืมเงินฉันไปตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยใช้คืนเลยสักครั้ง แหมฉันยืมแค่ไม่กี่บาทเองทำเป็นขี้งกไปได้ เอามา50เร็ว ฉันไม่มี20ก็ได้มา20ก็ไม่มี10 บาทละมีไหมบอกแล้วไงว่าไม่มี เท่าไหร่ก็ไม่มีทั้งนั้นแหละ